คำถามข้อแรกมาเลยครับ
จริงไหมคะ คนฉลาดมากก็จะเห็นแก่ตัวมาก
จริงหรือเปล่าที่คนฉลาดมากก็จะเห็นแก่ตัวมาก อันนี้ตอบเลยว่าไม่จริงครับ คนฉลาดมากนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนเห็นแก่ตัวนะครับ เพราะว่าคนฉลาดมากนะครับ จะเห็นแก่ตัวมากเนี่ยนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นคนดีหรือเปล่านะครับ คนฉลาดไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนดีนะครับ แล้วคนดีก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนฉลาดนะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าเอาคนฉลาดกับคนดีเนี่ยมาไว้ในคนเดียวกันนะครับ เพราะเราต้องแยกออกนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นคนไม่ดีแต่ก็ฉลาดครับ เพราะฉะนั้นการเป็นคนฉลาดนะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเป็นคนดีครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราถามว่าฉลาดแล้วจะมากฉลาดมากแล้วจะเห็นแก่ตัวมากหรือเปล่า จริงๆแล้วคำตอบก็คือขึ้นอยู่กับคนครับ คนบางคนนะฮะเราดีด้วยนะครับ เขาก็อาจจะไม่ได้ดีตอบนะครับ คนบางคนเราดีด้วยเขาก็ดีตอบนะครับ นั่นขึ้นอยู่กับคนคนนั้นนะครับ มีจิตใจมีนิสัยเช่นไรนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับความฉลาดนะครับ หากเราจะบอกว่าคนฉลาดมากก็ต้องเห็นแก่ตัวมาก อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีวิธีคิดนะครับ ต่อผู้คนเนี่ยไปในทางที่ดีหรือไม่ดีนะครับ บางคนไม่ได้มองคนดีนะครับ ไม่ได้ไม่สามารถที่จะไว้ใจคนอื่นได้ ไม่สามารถที่จะมองคนอื่นดีกับตัวเองได้นะครับ เพราะว่ายังยึดติดอยู่กับตัวเองนะครับ แล้วก็ไม่มีความมั่นใจในตัวเองมากพอนะครับ เพราะฉะนั้นหากเราจะบอกว่าคนฉลาดมากก็ต้องเห็นแก่ตัวมากเนี่ย อันนี้เห็นว่าจะไม่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าคนที่เขาฉลาดเขาเป็นคนดีเนี่ยก็มี ส่วนคนฉลาดที่ไม่ได้เป็นคนดีเนี่ยก็มีครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากจะบอกว่าคนฉลาดมากต้องเห็นแก่ตัวมาก อันนี้ไม่จริงครับ เพราะว่าคนฉลาดบางคนก็ไม่ได้เป็นคนดี และคนดีบางคนก็ไม่ได้เป็นคนฉลาด ส่วนคนฉลาดและเป็นคนดี ถ้าฉลาดอย่างถูกต้องนะครับ แล้วอ่านความฉลาดนั้นมาจากการอ่านหนังสือและฝึกฝนตัวเอง มีธรรมะในจิตใจ เราก็สามารถที่จะเป็นคนฉลาดที่ดีได้นะครับ และคนฉลาดที่ดีนั้นจะไม่เบียดเบียนผู้อื่นครับ ขอบคุณครับ